สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาโชว์ ไม่โชว์หรอก มันโปรครับ เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยตัวนั้นน่ะที่ ตัวเฮดอะเนี่ยเฮดที่หนึ่งอะครับเฮดอะ
Bomb has been planted.
ใช่ตัวนี้ปะ เนี่ยโปรครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยโปร
Bomb defused.
สัตว์
Mission fail.
โปร
Okay, let's go.
ตัวมีดกดกูแน่ครับคอยดู บังตอพ่อมึงตายเหรอ <laughs> เนี่ยโป๊ะไม่ได้แดกไอ้สัตว์โป๊จัง ไอ้เหี้ย
Chain Slugger.
มันไส้มานานแล้วพวกมึงเนี่ย โป๊กากๆทั้งหลายเนี่ย มีดหมอโปแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยเหลือบางตอ
Bomb has been planted.
อ้าวอ้าว เฮ้ยเฮ้ยอ้าว เมาค้างอะไรเนี่ยเอา
Chain Slugger.
นี่ไงล่ะ ตัวประชิด เฮ้ยเก่งจังวะ
Okay, let's go.
ผมว่ามันโปรนะใครว่าไม่โปรดูเองกัน ดูเดี๋ยวเดินมาเลยเนี่ยไอ้หน้ากากอะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม นี่ไม่ได้แจกหรอก โอ้มันยืนรอเลยเหี้ยโปรมองโปรน่ะ ให้มันเนียนหน่อยนะเว้ยน้องทำโปรอ่ะ พี่อัดวิดีโออยู่นะน้อง โอ้เกิดเป็นโกโก้คัน ไอ้เหี้ยยังเถื่อนเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยโปร
Blue team win.
อ๋อเนี่ยครับตัวเนี้ยครับ GM มาแบนด้วยนะเนี่ย กดดิมา กดดิ ไปดูกระเป๋ามั่ง กดเลย อ้าว อีกคลิปหนึ่งครับ แถมให้ เมื่อกี้อัดตอนกลางๆ มาเลย 5 แมตช์ แล้วก็อีกประมาณ ไม่เดือนนี้เดือนหน้าครับผมจะเล่น Minecraft อันนี้กำลังโหลดแมปอยู่
All right, let's move out.
หาทาง โอ้ยกระตุกว่ะ มาแล้วโปเข้ามาเนี่ย โอ้นี่ดูเหมือนจะเป็นมีดหมอเนี่ย แหมระเบิดกดไม่ได้แดก อ้าวไอ้ชิ้นนี่ฉลาดเว้ย นี่ล่ะฉลาดอ่ะศาสตร์ไงครับเจอมีดเกียนเข้าไปรู้เรื่องเลย นี่ดูไอ้โปนี่ไอ้ โปมาละที่สองละ
Okay, let's go.
นี่ผมเดินทางนี้นะมันจะใส่หน้ากากมั้ง ผมให้ดู มันยืนรอเลยมั้งเนี่ย อ้าว ไปไหนแล้ว แบบเมื่อกี้ก็ไม่ได้แดกเหมือนกัน มีด เจอมีดกูหรอกไอ้แสด ไอ้สลัดผักเฮ้ยมีโกรธมีโน แทงหน้าให้แล้วดิ เฮ้ยเห็นไหมไอ้แค่เนี้ยเห็นปะ เมื่อกี้แม่งฟันตั้งนานแล้ว
Okay, let's go.
โปกาก กาก มาดิใช่โปก็โปสัตว์ เนี่ยโปไม่โปก็ดูเองแล้วกันครับ อะไรอะ โปตัวเดิมโปตัวเดิม เอาหนีทำไมโอ้โหโปโดนแทงหน้าหนึ่งจึกรู้เรื่องเลยอ่ะ ต้องฆ่าโปให้ได้ไม่งั้นระวังระเบิดไม่ได้ ไม่มีโปมอง ลวงเนี่ยโป เอาไอ้เหี้ยหากูโปอีกโอ้ย GM เอ้ย ยุติลงเนื่องจากพบโปรแกรมช่วยเล่นในเครื่อง คอมพิวเตอร์ กรุณาลบโปรแกรมดังกล่าวออก เริ่มเกมใหม่อีกครั้ง 1/5 ไอ้เหี้ย